คำแรกนะครับของนพเนื้อย่างครับ อืม อือหือ ดีลาบควาย
ลาบควาย นี่คือเนยกัญชานะครับ
เนื้อควายนะครับ
เนื้อควาย เออ ไม่เคยกินเลยนะ
อ่า
แบบเป็นแบบอย่างนี้
อืม เรียกว่ามีกลิ่นสมุนไพรนิดๆ เอาจริงๆ ไม่บอกก่อนไม่รู้
ถามคุณนพพอดีเลยว่าทำไมถึงเอาเนื้อควายมาใช้ในร้านครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ร้านนพเนื้อย่างนะครับ ตรงนู้นนะครับ ร้านจะติดกับร้านรสดีเด็ด steak house นั่นเอง ร้านจะอยู่ตรงถนนพระรามสี่นะครับ แล้วก็เมนูที่นี่เนี่ยจะเป็นเมนูเนื้อนะครับ และที่สำคัญเขามีเมนูที่เป็นเนื้อควายด้วยครับ อันนี้อยากลองมากๆเลย ก็เลยมาลองกัน จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ อ่ะเข้ามาก็มีวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ อ่านี่ครับ วัดอุณหภูมิแล้วก็ ล้างสเปรย์ล้างมือเลย อันนี้เขาก็มีเนื้อเซ็ตเก้าเก้าเก้านะครับ เก้าเก้าเก้าเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ เป็นเมนูที่เรียกว่าคุ้มมาก อันนี้นะครับ เมนูแรกก็มาเสิร์ฟแล้วเป็นลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ด มาพร้อมกับ ข้าวเหนียวนะครับ สวยเลย น่ากินมากลาบเป็ดดูดิ ส่วนอันนี้เป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ อืม ดูพูนจานมาก ระหว่างที่รออาหารนะครับ ตอนนี้ก็มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าผมกินทั้งหมดคนเดียวไม่ได้แน่ๆนะครับ ก็วันนี้เราก็ได้พี่แดนนะครับ จากแดนแดกนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่ามาช่วยกันกินนะครับ
ช่วยกินอีกแล้วอ่ะของใหม่มา
อ้าว มา ดูเมนูมาอีกแล้วครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นน้ำตกหมูย่างครับผมน้ำตกคอหมูย่างนะครับ
อ่า
โอ้ น้ำตกหมูย่าง
ครับจะมี มีทอดกรอบกับกระเทียมดองครับ
อืม
อืม นี่กระเทียมดองนะครับ ลูกกลมๆอืม
จัด จัดมาซะสวยเลย
ใช่ จัดสวยมาก ดูดีน่ากินมากเลย โอ้ คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมีหลายเมนูนะ ปัญหาคือตอนนี้กินสองคนจะหมดไหม ส่วนอันนี้เป็น ส้มตำนะครับ ส้มตำคอหมูย่าง
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่เป็นลาบควาย
เยอะนะถ้าเทียบกับมือดูสิครับดูมือเขาเนี่ยจานเท่านี้ดูดูพี่แดนถือนี่จานเดียวนะอันนี้เป็น
นี่ลาบควาย
ลาบควายโอ้โห เนี่ยแต่ละจานมันดูใหญ่อย่างเงี้ยคือผมว่ามากินสี่คนยังได้เลยอะไม่ได้กินแค่สองคนนะสองคนนี้แบบ
จริง จริงจะเต็มโต๊ะเนี่ย
เออ ปริมาณมันดูเยอะมากเลยครับเนี่ย อันนี้คือเมนูปากเป็ดนะครับ ปากเป็ด คือคือตอนนี้คืออยากกินมากแล้วของมากองกันเออ
ด้วยด้วย ด้วยความบล็อกเกอร์นะฮะ รอลูกรัว อืม
อืม
อันนี้น้ำจิ้มไก่โอเค
อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะครับ
เป็นอ่าใช้เป็นปีกกลางผ่านะผ่าครึ่งปีกกลางผ่าครึ่ง
อืม
ว้าว อ่า
เต็มมากมีน้ำจิ้มไก่ด้วยนะครับอ่าน้ำจิ้มไก่ อ่ะมากินกันเลยดีกว่าโอ้เยอะมากโอ้ภานะเอ้ยไม่ใช่ภาชนะไม่ใช่
ไม่ใช่
อุปกรณ์กินนะครับอุปกรณ์กินเขามีแบบซีลมาด้วย
โอ้ ฟิลมาอย่างดี
อือหือ
อ่ะเอาไปก่อน
เอามาก่อนเลยนะครับ อันนี้นะครับมาตอนแรกก็ตกใจมากเลยนะครับนึกว่าเป็นเนื้อดิบนี้เป็นเนื้อริบอายนะครับย่างเนยนะครับผมจะมาพร้อมน้ำจิ้มด้วยคือมาอย่างนี้เดี๋ยวมีเตาตามมานะครับเตานะครับเตาทองเหลืองแล้วก็จิ้มจุ่มด้วยนะครับโอ้โห เราสามารถเอาไปปรุงแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ชอบเลย นี่ริบอายย่างเนย
โอเค ผ่านไปเลยครับ
เนื้อก็หั่นมาชิ้นเล็กพอดีคำดีนะ
อืม
ดูแบบเออไม่ต้องกินยากเลย น่าจะเป็นทีเด็ดในเซ็ตเก้าเก้าเก้านี่คือเก้าเก้าเก้าได้ขนาดนี้คือพูดว่าแบบ มากินหลายคนก็ได้นะมากินประมาณสี่คนห้าคนได้สบายๆเลย
จริงๆถ้า เออมันหลายอย่างนะจริงๆ
เออ
สี่คนแล้วคิดว่าหารสองคนละสองร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
ไหวอยู่
แล้วมันอาหารมาหลากหลายด้วยครับนี่มีเห็ดเข็มทองด้วยครับเดี๋ยวจะเอามาย่างเนยกัน ผมกินเนยหอมมาก
อืมนี่ถ้าผ่านกลิ่นมาให้ทางวิดีโอได้นะจะรู้เลยว่ามัน หอมขนาดไหน
อืม แล้วเนื้อย่างเนยมันจะไม่ไม่ไหม้นะ
อืม
มันจะฉ่ำมากกว่า มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยอ่า
อ่าเขามีแจ่วมาให้นี่ คลุกคลุกคลุก แล้วราดลงไปไม่ใช่ โอ้ควัน ควันขึ้น มา คำแรกนะครับของนพเนื้อย่างครับ อืม อือหือ ดี
คือไม่ต้องรอให้มันไหม้นะครับ เพราะมันเป็นเนื้อย่างเนย
แล้วแต่ชอบแหละ ชอบแบบไหนก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นย่างเนยเหมือนกันนะคะเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
โอ้ อืมได้ครับ
นี่ครับเขามาเพิ่มใหม่เป็นเสือร้องไห้ย่างเนยนะครับ นี่ครับจิ้มแจ่วมาแล้ว ลิปอาย
อืมอืม
อืม อืม อร่อยนะ
อืม
คือปกติกินลิปอายอาจจะกินในรูปแบบอื่นนะครับ แต่วันนี้เรามาลองกินในรูปแบบ ปิ้งย่าง อืม ดูน่ากินมากเลย ดูมันดิ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่นพมาครับอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เป็นอาหารเรียบร้อยดีไหมครับผม
อืมเรียบร้อยครับผม
ครับผมครับได้ลองเนื้อเนื้อควายไหมครับเนื้อควาย
อ่าอ่าใช่
นี่ครับ เนื้อควายเพิ่งมา
นี่ นี่เนื้อควายเนื้อควาย
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่สันคอควายย่างเนยกัญชานี่ครับ
นี่นี่นี่ อ่านี่เลยกัญชานะ
เนยกัญชานะครับ
อืม
มันจะดูแนวๆหน่อย
แนวแนวหน่อยแต่ไม่เมานะครับไม่เมาไม่เมาครับ
ไม่เมาด้วยนะอ้าว
ไม่เมาครับไม่เมาครับ
ไม่เมานะ ว่าจะถามคุณนพพอดีเลยว่าทำไมถึงเอาเนื้อควายมาใช้ในร้านครับผม
อืมครับจริงๆก่อนอย่างอย่างแรกก่อนเลยคือคือเรื่องเรื่องนี้นะครับคือว่าช่วงช่วงช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับประชากรควายในประเทศไทยเรามีอยู่ทั้งหมด
ครับ
หกจุดห้า ล้านตัว
หกจุดห้า
โอ้
โอ้โห เยอะมาก
เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าแล้วทราบไหมครับว่าปีที่แล้วเรามีกี่ตัวแล้ว ปีที่แล้วเรามีแค่หนึ่งล้านตัว
โอ้
อ๋อ
โห ทำไมอะครับ
มันมันหายลงไปครับ
มันหายไปไหน
ครับ
อืม
หกสิบล้าน
ผมใช่ก็คือสมัยเมื่อก่อนเรานี่คือเมื่อก่อนเนี่ยมันที่มันจะหายไปเยอะมากเพราะว่าประชากรควายเมื่อก่อนเราควายเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่ว่าเป็นมีพันธุกรรมในการลากจูงก็คือกล้ามเนื้อขาหน้าของควายเนี่ยจะแข็งแรง
อืม อ่า
เอาไว้ลากจูงลากไถนาของเราเนี่ยแหละครับผมใช่ไหมครับเสร็จทีนี้พอเริ่มหลังๆเนี่ยก็จะมีเราจะมีรถไถเข้ามามีเครื่องจักรมีเครื่องอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นควายเนี่ยก็เลยเลยไม่ได้ใช้เครื่องการลากจูงเหมือนเมื่อก่อน
ครับ ครับ
นะครับเสร็จทีนี้เนี่ยบวกกับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีมีมีการอนุรักษ์ที่เป็นควายสวยงามมากขึ้นนะครับหลายๆท่านอาจจะได้ทราบเรามีควายสวยงามเป็นควายเพราะว่าประเทศไทยเรามีความภาคภูมิใจเรามีควายเป็นของตัวเองครับ
อืม ว้าว
เรามีเขาเรียกเขาเรียกว่า swamp buffalo swamp buffalo ก็คือควายปลักนั่นเอง
ควายพันธุ์ไทยเลย
ครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ไทยแท้ๆบ้านเราเลยที่ที่เขาเป็นจะเป็นควายสวยงามกัน
อือหือ ครับผม
ทีนี้ในการที่เอาควายสวยงามเป็นควายควายปลักนี่ครับอย่างแรกก็ขอบอกก่อนทำไมควายถึงอยู่ในปลักว่าควายเนี่ยคือว่ามีพันธุกรรม ควายไม่มีต่อมเหงื่อครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะระบายความร้อนทางผิวหนังได้ ควายเลยชอบนอนปลักหรือชอบว่ายน้ำเป็นนิสัยเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะระบายความร้อนได้นั่นเอง
อืม อืม ครับผม
ทีนี้ไอ้ข้อข้อที่เขาเวลาที่มันชอบนอนปลักเนี่ยนะครับเพราะว่ามันทำให้ในส่วนกล้ามเนื้อส่วนหลังของควายเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือว่าเหตุผลอันนี้คือว่าเนื้อควายเนี่ยทำไมถึงเป็นเนื้อที่อร่อยเพราะว่าโดยพันธุกรรมของมันเนี่ยคือตั้งแต่ส่วนชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นสันไหล่หรือลอยตั้งแต่สันนอกลงมาจนถึงสะโพกเนี่ยมันนุ่มไปหมดเลย
โอ้
อืม
ใช่ หลายๆท่านตอนนี้ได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 ้รับการยอมรับหลายๆคนว่าเนื้อควายเนี่ยแทบจะนุ่มเหมือนเนื้อวัวซะอีก
เนื้อควายนุ่มกว่าเนื้อวัวอันนี้คือความรู้ใหม่เลย
และเหตุผลหลักอันหนึ่งที่จะบอกก่อนเลยให้เข้าใจก่อนควายวัวควายวัวควายวัวควายกับวัวคือเปรียบเทียบกันเหมือนแอปเปิลกับมะนาวครับ สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน
อ๋อ ไม่เหมือนกันนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยทานวัวหรือว่านับถือตามหลักศาสนาหลักความเชื่อบางอย่างที่ไม่ทานวัวสามารถทานควายได้
อ่า
อ่ามันคือโปรตีนทางเลือกใหม่ในอนาคตของของของผู้บริโภคนะครับหลายท่านอาจจะไปมองว่าเออฉันไม่อยากกินวัวฉันไม่นับถือเจ้าแม่กวนอิมฉันไม่กินวัวแต่ฉันหันมาทานควายได้
ครับ อ่า
นะครับแต่ว่าท่านบางท่านที่ลูกค้าบางท่านที่ไม่อยากทานสัตว์ใหญ่นะครับก็ก็อาจจะไม่ไม่นิยมในการทานควายนั่นเอง
อ๋อ
อ่าครับถ้าใครไม่กินสัตว์ใหญ่ก็ต้องเลี่ยงไป
นะครับ ใช่ สุดท้ายเลยทีนี้เนี่ยในในของที่บอกจะเป็นเนื้อเนื้อควายมาถึงที่ที่ที่หลายๆคนทราบซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยทานควายมาแล้วในอนาคตในในชีวิตนะครับ
ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดควายที่ทานเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นควายที่อายุมาก
อืม
ควายห้าปีถึงเจ็ดปีเนื้อมันเหนียวครับใช่ครับใช่ครับทีนี้นั่นเป็นควายที่ถูกเลี้ยงมาเพื่อเพื่อเป็นแบบนั้นแต่ควายอันนี้เนี่ยคือมันเป็นควายหนุ่มเนื้อนุ่มที่หลังจากการคัดเกรดแล้ว
เนื้อมันเหนียว ใช่ ปัญหาเนื้อ อืม ควายเนื้อนุ่มควายเนื้อนุ่มนะครับโอ้โห
เราคัดเกรดออกคือว่าตัวไหนสวยงามเราเก็บเอาไว้โชว์เอาไว้ อวดชาวบ้านอวดประชาคมโลกว่าเฮ้ยประเทศไทยควายเราเยี่ยมที่สุดบนโลกนี้แต่ถ้าพอมาถึงที่เราเป็นตัวที่มันไม่ได้ตามมาตรฐานนั้นเราจึงเอามาทำเป็นควายเนื้อ
อืม ครับ ควายเนื้อ
ครับนี่คือหนึ่งอีกวิธีที่อนุรักษ์ควายได้อย่างยั่งยืนที่สุดคือเราอาจจะต้องใช้ประโยชน์จากมันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม ครับผม
นะครับนั่นเป็นหนึ่งวิธีที่ที่ที่น่าจะด้านดีคือว่าคือการบริโภคและสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับ
อืม
genetic การคัดเกรด blood ของเลือดต่อต่อ generation ของควายที่เป็นควายอนุรักษ์มันจะชัดขึ้น
ครับ
หมายความว่าควายมันจะสวยขึ้นควายมันจะงามขึ้นควายมันจะขึ้น
อ๋อ อีกหน่อยเราก็จะมีควายเนื้อที่เป็นปศุสัตว์ไว้เลี้ยงโดยเฉพาะ
ถูกต้องไอ้ตัวไหนที่มันไม่นั่นมาปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนเป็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 นพืชทางการเกษตรเอ้ยเป็นสัตว์ทางการเกษตรนั่นเอง
แล้วคนที่กลัวว่าเนื้อควายมันจะมีกลิ่นสาบปัญหาเมื่อก่อนนะ
ครับ อ่า ครับ
เนื้อควายที่บอกว่าอายุเยอะมันจะเหนียวแล้วก็กลิ่นสาบด้วย
ครับ ใช่แล้วตอนนี้จะหายไปเลย
หายไปเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีกลิ่นสาบเลยก็ที่สำคัญคืออาหารอาหารที่เราใช้เนี่ยเปลี่ยนเราเลี้ยงเหมือนวัวจากการเราใช้ใช้ใช้หญ้าเจ็ดสิบอาหารข้นสามสิบนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นหญ้าเจ็ดหกสิบอาหารข้นสี่สิบเลย
โอ้โห อืม
ยิ่งกว่าวัวอีกและที่สำคัญควายที่ใช้เราใส่เซซามิด้วยคือกากงาให้มันทำเพื่อปรับกรดอะมิโนพวกไอตัวไอ
อ๋อ
วัวพวกไอ fatty acid ทั้งหลายแหละพวกกรดไขมันทุกอย่างให้มันดีขึ้นนั่นเอง
โอ้ งี้มันก็คือควายที่เลี้ยงไว้เพื่อกินโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องเลยครับอ่า
โอ้โหย
นะครับช่วยกันทานเยอะๆครับที่อยากเป็นการช่วยเกษตรกร
ช่วยเกษตรกรไป
อืม
ใช่แล้ว
ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเนื้อควายสามารถกินได้อร่อย
ก็คือ มองมองได้ใหม่ได้เลย
อืมเราก็ต้องมองควายเป็นมุมใหม่แล้วว่าควายสามารถกินได้สำหรับคนที่ไม่กินวัวสามารถกินควายได้แล้วก็เนื้อนุ่มเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้ว ครับ ครับ ครับท้ายสุดนะครับเป็นการช่วยเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับตั้งแต่รสดีเด็ดเราเริ่มขยับมาเริ่มทำควายเชื่อไหมครับจากควายกิโลละหกสิบห้าบาทตอนนี้โลละเก้าสิบบาทนะครับ
ว้าว โอ้กลายเป็นว่าทำให้เนื้อควายมีมูลค่าสูงขึ้นด้วย
เกษตรกร ใช่ครับเกษตรกรแบบ
แต่ว่าถ้าถ้าอร่อยอ่ะ เก้าสิบห้าสบาย
อ่า อ่า
อืม
อ่านั่นคือไม่ตอนนี้ความหมายคือราคาเท่าวัวแล้วครับ
อืม
ราคาควายเท่าวัวไปแล้ว
ก็คือกลายเป็นเกรดเนื้อวัว
ใช่ทุกคนบริโภคผักมานั่นกันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นต้องสนับสนุนครับ
ว้าว โอ้ดีครับผม
ลองชิมดูนะลองชิมลองทานดูเลย
ครับผม
โอ้โหตอนนี้เต็มโต๊ะแล้วครับเราต้องจัดกันแล้วล่ะ
มา
มากินกันต่อดีกว่าครับ ขอบคุณเฮียนพมากครับผมสำหรับความรู้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ถ้าถ่านไม่ร้อนก็เติมถ่านได้ด้วยนะครับนี่
อืม
เติมถ่านได้นะครับเปลี่ยนกระทะได้ถ้ากระทะไหม้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนี่ครับโอ้โห
นั่น เรามีผู้บริหารเรามีเจ้าของมาเปลี่ยนกันนะ
เจ้าของก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ
กี้หลังจากที่อ่าคุณนุ่มนะฮะแนะนำเนื้อควายแล้วก็ เป็น
เนยกัญชา
เนยกัญชามา รู้กันไปเลยนะฮะ
ใส่เนยกัญชาลงไป
อืม
นี่คือเนยกัญชานะครับ
อืม เนื้อควายนะครับ
เนื้อควายเออไม่เคยกินเลยนะแบบเป็นแบบอย่างนี้
อ่า อืม
สไลด์เคยกินแต่ลาบลาบแต่ไม่เคยกินเนื้อแบบนี้เลย
เออ ลองเลยเนี่ยเรียกว่ามีกลิ่นสมุนไพรนิดๆอ่า
อ่าแล้วนี่คือเนื้อควายนะครับเนื้อควายสไลด์
เนยที่มันใช้ทำเนยกัญชาก็เป็นเนยฝรั่งเศสเหมือนกัน
อืมดูสิครับดูความผุดของ เนื้อควายนี่นี่คือเนื้อควายนะหน้าตาเหมือนเนื้อวัวเลยคือถ้าไม่บอกกันนี่ก็นึกว่าเนื้อวัวนะครับถ้ามาเสิร์ฟแล้วไม่พูดบอกว่านี่คือเนื้อควายนี่คือผม
อืม
ผมดูไม่ออกแน่นอนนะครับ
อ่านี่นี่อันนี้อันนี้ได้ละ
อืมนี่ลองดู
อืม
โอ้โห มาจิ้มแจ่วใช่ไหมเราต้องจิ้มแจ่วอ่ามา
อ่า
ลองดู เดี๋ยวพี่แดนจะกินเนื้อควายให้เราดูนะครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยกินมาก่อนเลย
อืม
เอาจริงๆไม่บอกก่อนไม่รู้
อืม
นุ่มไหม
นุ่ม
ใช่
นุ่มครับ
นุ่มเลยแหละ
แบบ อารมณ์เหมือนเรากินพวก เทนเนอรอยพวกสัตว์ในอ่ะแต่อ๋อแต่นี้อันนี้เริ่มมีมันละเดี๋ยวอาจจะต่างไปแต่ว่า
อืม
แต่ด้วยมันมีเนยมาผสมด้วยไง อืม อืม มันมีกลิ่นเฉพาะของมันอยู่แต่คิดว่าน่าจะเป็นจากเนยเนี่ยแหละ
อ่า
ทีนี้ ตัวเนื้อเนี่ยนะ เออมันก็คล้ายๆกินเนื้อวัวนะแต่กลิ่นมันต่างกันนิดนึง แต่ว่า
อืม
ไม่บอกก่อนก็
ไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามันคือเนื้อวัวหรือเนื้อควาย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้คือคือคือคิดว่าเป็นเป็นเนื้อวัวอาจจะแบบเอชมาหรืออะไรที่มัน
เออ
มีรสเฉพาะขึ้นมา
อ่าฮะ
เนี่ยลองลองดูลองดูจะได้
อ่าได้ได้ดูดิหน้าตาเหมือนเนื้อวัวเลย
เออ
แล้วเนยมันมีนี่ครับมีสมุนไพรบางอย่างติดมาด้วย อื้อหือ
ไม่บอกก่อนไม่รู้หรอกจริง
เฮ้ยแต่เนยมันหอมจริง
อืม
คือยืนอยู่ข้างบนตรงที่มัน ไอควันมันระเหยขึ้นมาเนี่ย เอานี่ครับเนื้อควายนะครับ เหมือนเนื้อหนอกเหมือนกันนะ
เอออารมณ์มันอะอารมณ์นะใช่
อารมณ์เนื้อหนอก คือถ้าใครเคยกินเนื้อวัวที่เป็นเนื้อหนอกอะครับ feel มันจะคล้ายๆอย่างนั้นเลย ดูสิ นี่คือเนื้อควายนะ บางคนอาจจะคิดว่าเนื้อควายมันมีกลิ่นสาบอะผมก็เคยกินเนื้อควายที่แบบมันมีกลิ่นสาบนะที่เอาไปทำลาบควายอะคือต้องใส่เครื่องสาดเครื่องไปเยอะๆเพื่อให้มันกลบกลิ่นแต่เนี้ย
เออ อืม
เนื้อวัว <laughs> บอกเนื้อวัวก็เชื่อ
อืม
เหมือนกินเนื้อหนอกที่ไม่กินไม่มีมัน
นุ่ม
อร่อย ไม่คิดเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้
เราจะต่อด้วย Crying Tiger เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ โอ้โห
เติมเนยก่อน จะได้ไม่ไหม้ ชิ้นใหญ่มากเลยว่ะ
นั่นสิ ทำไมชิ้นมันใหญ่จัง
เห็นไหม
เอาจริงดิแผ่นเดียวทั้งกระทะเลยเหรอ
นี่มันชั้นเลย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้
นี่เนื้อนะ <laughs> อันนี้เนื้อวัวแล้วกลับมาเนื้อวัวแล้วครับ เมื่อกี้เนื้อควายเราเซอร์ไพรส์กันไปมาก อันนี้เป็นเสือร้องไห้นะครับ อือหือ แผ่นมันใหญ่มากๆนะสำหรับเนื้อเนื้อเสือร้องไห้ที่นี่
เออ ใหญ่จริง
อืม ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ
แต่ว่ามันมันเวลาย่างแล้วมันหดไง
อืม แล้วดูมันดิ คือเสือร้องไห้มันจะมีมันกับเนื้อผสมกันใช่ไหมแล้วดูดิ คือแบบดูมันเนื้อดิ <laughs> โอ้ยดูดิดูดิ โอ้ยมันเนื้อแบบโหดมากอะ
มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
กินหมดไหมนั่น
เออนั่นดิ
แบ่งไหมแบ่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า จะลองกัดดูจะได้รู้ว่านุ่มไหม
อ่าลองกัดดูดีกว่า เฮ้ยกัดขาดเลย
ทั้งชิ้นก็ได้
ทั้งชิ้นเลยก็ได้นะ
อืม
โอเค เพราะมันเคี้ยวง่ายแล้วถ้าอย่างนี้
อืม
ไม่ต้องห่วงแล้วว่ามันจะเคี้ยวยากนะครับ
นุ่มมาก
นุ่มมาก นี่เสือร้องไห้จิ้มแจ่วนะคำโตๆชิ้นใหญ่แผ่นใหญ่ๆนะ
อืม
อือหือ
เออ แบบมันขาดแบบโอ้โห
ดูดิ ดูชิ้นเนื้อดิ เมื่อกี้พี่แดนกัดคำเดียวหมดอ่ะ มันมาแผ่นใหญ่มากนะครับ แต่ว่าพอเราใส่ปากเข้าไปเนี่ย มันเคี้ยวง่ายด้วยความเคี้ยวง่ายเนี่ยครับ กินทั้งคำเนี่ยมันได้รสเนื้อกลิ่นเนื้อ แล้วก็สัมผัสของมันและเนื้อผสมกัน อ่า อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เวลากินด้วยกันเนี่ยมัน อร่อยนะ แล้วก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเยอะ กลิ่นเนื้อแบบดีมากเลย อ่า เดี๋ยวพี่แดนจะจัดให้ดูใหม่นะครับ
นี่นะเบลเลอร์เบลเลอร์เลยนะ
อ่า ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นมันใหญ่จริง หลายคนเห็นปุ๊บเนี่ยใหญ่มาก
เห็นไหมนี่
อืม
ถ้าเหนียวนี่คือคำนี้กินไม่ได้เลยนะ
อ่าฮะ
ถูกป่ะเพราะว่ามันใหญ่มาก
แต่ใส่ได้ทั้งคำ
อืม
ชิ้นใหญ่จริงถ้าคนชอบเนื้อแบบที่เต็มปากเต็มคำผมบอกเลยว่าอันนี้จบ เราถ่ายเอง เห็ดเข็มทองก็เอามาย่างเนยได้เหมือนกันนะนี่ ก็ให้เห็ดเข็มทองมาด้วยคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันคุ้มไปไหนเนี่ย ใช่ไหมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือหมดหนี้เลยนะ โอ้ดูดิเห็ดเข็มทองผัดเนยนะครับ นี่เขามีเครื่องมาให้ด้วย นี่ครับมีเครื่องให้เหมือนที่ร้าน เนื้อย่างนะครับเนื้อย่าง เหมือนกันเลยนะครับเกลือแล้วก็พริกไทย นี่ครับโรยไปหน่อยหนึ่ง ว้าว นี่มัน เห็ดเข็มทองมันดูดีจัง
ใช่ไหมดูดีป่ะ
เออเออ
เพิ่มเกลือหน่อยเพิ่มเกลือหน่อย
ดูเป็นอาหารอาราคาร์ทไปเลยครับ
ว้าว ลองแบบหนักๆละ
อ่ะสาดเครื่องไปเยอะๆเลยครับคราวนี้
ลองมั่ง เฮ้ยปกติไม่เคยทำนะ เออว่ะ เพิ่งรู้ว่าการ สาดพริกไทยและเกลือใส่เห็ดเข็มทอง มันอร่อยขนาดนี้
อืม
อ่ะ อร่อยดี อันนี้น่าจะเค็มหน่อยแต่ว่าอยากกิน
ดูเครื่อง พร้อมกินแล้วไม่ต้องจิ้มอะไรละแบบนี้
อืม
กินจานเนื้อย่างกันมาแล้วนะครับยังไม่ได้กินพวกเมนูพวกนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองกินกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมเห็นกระเทียมอันนี้น่าลองมากเลย ขอลองสักหน่อยเลยครับ
เอาเอากินเนื้อมาไง
อือหือ อืมสะใจดีครับ กินเนื้อมาแล้วมากินกระเทียมนี่คือตัดรส พอดีเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเป็นลาบเป็ดนะครับเดี๋ยวลองชิมดู กลิ่นข้าวคั่วแบบดีมาก อืม แล้วเนื้อเป็ดอะไรก็คือเนื้อเป็ดก็ทำมากลมกล่อมพอดีนะครับตัวลาบเป็ดเนี่ยเขาสาดเครื่องมาเยอะมากครับผม แล้วก็ดู สะใจมากเผ็ด แต่ดูพี่แดนลองลาบเป็ดนะ
เข้ากันดีกว่าที่คิดนะ
อืมก็มีกรอบนะเข้ากับลาบเป็ดด้วยอ้าว ว่าแล้วก็ลองต่อซะหน่อยนะครับ เป็นเซตที่คุ้มอ่ะผมบอกเลยว่ากินหมดเนี่ย คุ้มมาก แจ่วฮ้อนนะครับก็จะมาพร้อมเครื่องนะครับแล้วก็เนื้ออีกแล้วนะครับเมื่อกี้เนื้อย่างนะครับไปแล้วก็ยังมีเนื้อจิ้มจุ่มด้วย พี่แดนลงเนื้อจิ้มจุ่มแล้วครับ
อืม
โอ้ลวกแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่มัน มันคล้ายๆชาบูไหมเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างบาง
อืม
เพราะว่าถ้ามากไปไม่รู้มันจะเหนียวหรือเปล่า
อืม
เท่านี้มันก็สุกพอนะเนี่ย อืม
กลิ่นกลิ่นเนื้อจิ้มจุ่มมันมานะ
อืม อืมคือ
กลิ่นแบบกลิ่นเครื่อง
น้ำอ่ะรสค่อนข้างเข้ม
เออเพราะกลิ่นกลิ่นน้ำจิ้มจุ่มแบบเข้มมากอ่ะ
อืมแล้วเนี่ยเดี๋ยว ดูนะดูนะนี่นะนี่คีบนะ
อืม เนื้อมันขาดง่ายมากเลย
อืม อืม
ครับ เนื้อมันขาดง่ายแล้วก็ดูนุ่มมากครับเนี่ยครับ
คิดแล้วว่า คือจะจะต้มนานก็ได้นะแต่ว่าแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วอ่ะ
ใช่ดูดิ ลงไปแป๊บเดียวสุกแล้ว แล้วเนื้อมันมันทำมานุ่มมากขาดง่ายมาก
อืม
เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
ได้แล้วนะ
อ่าไม่แดงแล้ว
อืม
กินได้เลยจิ้มแจ่วก็ได้นะหรือจะซัดเลยก็ได้เช่นกัน อ่ะกินกัน กลิ่นเครื่องจิ้มจุ่มคือแบบ คือถึงเครื่องมากครับ
อืม หัวโล่งเลย
เรามาลองซุปจิ้มจุ่มบ้างครับเมื่อกี้เห็นพี่แดนกินไปแล้วนะ แล้วก็เนี่ยครับ
แนะนำมาก
โอ้โหกลิ่นแตะจมูกมากเลยซุปเข้มข้นมากแล้วก็กินเข้าไปแล้วเนี่ยหัวโล่งมากเลยครับ มันมีความแบบด้วยความที่ ซุปเนี่ยต้มทั้งผักเครื่องแล้วก็เนื้อมาแล้วนะมันก็เลยมีความกลมกล่อมของกลิ่นของเนื้อด้วยนะครับแล้วก็กลิ่นของเครื่องต่างๆที่ผสมลงไปเนี่ยมันค่อนข้างลงตัว แนะนำครับแนะนำว่าต้องลองเลยอันนี้ ต้องลอง อันนี้เป็นจิ้มจุ่ม ใส่เครื่องไปเยอะๆเลยครับอ่ะเรามาลองปากเป็ดกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นปากเป็ดนะครับปากเป็ดทอดมันจะมีเนื้อติดอยู่นิดเดียวแหละตรงนี้แหละครับตรงนี้เป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกปากเป็ด เวลากินก็คือกินเหมือนน่องไก่นะกัดเนื้อตรงนี้ไป อ่ะลองกินให้ดู นะครับมันก็จะเหลือแต่ตัว กระดูกปากเป็ดนะครับไม่มีกลิ่นสาบของกลิ่นเนื้อเป็ด แต่มีความเป็นเนื้อเป็ดมันจะเหนียวกว่าเนื้อไก่นะครับ เราก็ทอดมากรอบๆอร่อยทอดมาหอมมาก ตำข้าวโพดไข่เค็มเนี่ยเราต้องยำทุกอย่างเข้าด้วยกันนะ <coughs> แต่ถ้าเราไม่ยำนะครับเราก็ตักมาแค่บางอย่างแล้วก็ตักน้ำส้มตำตรงนี้ครับมาคลุกหน่อยนึง อันนี้ครับเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มทั้งคำแล้วนะครับแบบนี้ก็จะครบรสทั้งคำแล้ว สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเลยก็แนะนำครับเมนูนี้กินได้สบายๆครับไม่เผ็ด ออกเปรี้ยวหวานเค็มมันจบเลย มาลองลาบควายกันดีกว่า เนื้อควายเนี่ยเขาก็จะหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ดูกินง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่กลัวว่าจะเคี้ยวแล้วกินยากนะครับผม แต่จริงครับอร่อยดีด้วย อันนี้นะครับก็คือกินไม่หมดนะครับผมก็เสียดายนะครับเลยขอเขาห่อกลับบ้านห่อได้เพราะว่ามากินกันสองคนเองเนี่ยมีผมกับพี่แดนนะต่อให้เป็นชายฉกรรจ์แค่ไหนก็ตามปริมาณเยอะมาก
แนะนำว่าควรมา สี่คนถ้า
อ่า
ถ้าคุณเป็นคนกินจุมากๆเลยผมให้สาม เออเพราะว่านี่ขนาดเราก็มั่นใจในพลังทำลายของพวกเรานะ
อืม
เรายังแบบไปได้ไม่เยอะแต่ว่า
เนี่ยสุดท้ายก็ห่อกลับหมด
แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่า เราใส่ถุงไปไม่ใช่ไม่อร่อยนะ อร่อยนะรสแค่บ่อยแต่ไม่ไหวจริงมันเยอะ
อิ่มจริงครับผมบอกเลยว่าเนี่ยอิ่มมาก อืมก็เลยแนะนำนะเก้าเก้าเก้าได้หมดนี่ มากินได้เลยนะสี่คนห้าคนหกคนคุณมาเลย ยังไงก็อิ่มแน่นอน
คือถ้า คิดว่านะถ้า ปริมาณคนที่เหมาะจริงๆอ่ะ น่าจะเป็นสักสี่ห้าคนแล้วนึกภาพดูว่าถ้าชุดนี้มันเก้าเก้าเก้าเนี่ยหารกันก็คนละประมาณสองร้อย
ร้อยห้าสิบ หกถ้าหกคนร้อยห้าสิบเลย
เออรับได้ เออรับได้แบบสบายราคานี้มัน
อืม อืม
ด้วยวัตถุดิบด้วยการปรุงด้วยร้านราคานี้มาเถอะ
เออนะคุ้มมากเลยฮะกินอิ่มแล้วนะแล้วก็ ห่อกลับบ้านด้วยเพราะกินไม่หมดนะครับเยอะมากๆเลยก็มากันนะร้านเนี่ยครับนพเนื้อย่างนะครับ นพเนื้อย่างที่ ถนนพระรามสี่นะครับผมขับรถมาก็ไปจอดที่จุฬาก็ได้นะถ้ามอเตอร์ไซค์ก็อาจจะจอดหน้าร้านได้แต่ถ้าขับรถยนต์มานะครับไปจอดที่ อ่าตลาดสามย่านก็ได้นะครับผมมีที่จอดแล้วก็เดินมานิดเดียวเองครับผม โอเค อิ่มละกลับบ้านดีกว่าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย